แม่ก็กลับถึงบ้านแล้ว <coughs> กลับถึงบ้านแล้ว คือถ้าเรา แม่เชื่อว่าไม่มีใครปฏิเสธสิ่งที่แม่จะพูดต่อไปนี้ได้ พวกคุณก็ปฏิเสธไม่ได้ อุ๋งอิ๋งเป็นนักร้องคนเดียวและคนแรก ที่ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของพวกเราเปลี่ยนไป อุ๋งอิ๋งสะกดพวกเราอยู่ในคำว่าอุ๋งอิ๋งทั้งวันทั้งคืน แม้กระทั่งว่าอุ๋งอิ๋งไปเที่ยวญี่ปุ่น แทนที่พวกเราจะได้พัก ตามไปถึงญี่ปุ่นตี 1 ตี 2 เที่ยงคืนก็เฝ้ากันคือเก่า พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เป็นนักร้องคนเดียวที่พา FC ไปเที่ยวได้ทุกที่ เหมือนนางอยู่ประเทศไทย แล้วนางไปไหนเราก็ไปกับนางแบบเนี้ย อารมณ์มันเป็นแบบนั้น อุ๋งอิ๋งทำให้การดำเนินชีวิตหลายคนเปลี่ยนไปจริงๆ แม่หญิงก็เหมือนกัน แม่หญิงยังจะพูดซ้ำไปซ้ำมา แต่เป็นคำพูดเดิมๆ แต่ก่อนแม่หญิงก็ทำคลิปวันละสองครั้งก็พอแล้ว แต่ ณ วันนี้ต้องมาทำหลายๆ คลิป เพราะเรามาจับการคอมเมนต์ จับการเคลื่อนไหวของน้อง จากสิ่งที่ FC เขาคอมเมนต์มา และแม่ก็เข้าไปดูในหลายๆ เหตุการณ์ 1 ปีกว่าที่ผ่านมา ชีวิตพวกเราเปลี่ยนไปจริงๆ แม่จะยกตัวอย่างนะคะ บางคนเป็นโรคซึมเศร้า เขากำลังจะฆ่าตัวตายอยู่แล้ว เขามาเล่าให้แม่ฟังในตอนแม่ไลฟ์สดนะ เขาหมดหนทางแล้ว เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาสิ้นหวังแล้วนะ อยู่ๆ อ่ะ คลิปลูกอิ๋งเนี่ยมันเด้งขึ้นไปในหน้าฟีดของ YouTube ที่เขากำลังแบบดูอะไรๆ แบบนี้ แต่เขาดูไปเขาก็เศร้าไป เพราะเขาเตรียมตัวจะตายแล้วนะ เขาก็เลยเข้ามาดู ไม่รู้มันเกิดปาฏิหาริย์อะไรทำให้เขาเปลี่ยนไป จากที่เขาอยากจะฆ่าตัวตายเขาเปลี่ยนไปเลย เขาเป็น FC อุ๋งอิ๋งจนถึงวันนี้ คนคนนี้อยู่ภาคใต้นะทุกคน ทั้งที่เพิ่นฟังภาษาลาวบ่ฮู้เรื่อง ฟังลำไม่เป็นเลย และก็มีหลายคนที่ฟังลำบ่เป็น แต่เขามาเป็น FC น้องได้ยังไง นั่นคือเขาเอาหัวใจมา อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราใช้ใจเข้าไปสัมผัส เราก็จะเห็น ความรักที่แท้จริงปะตาย <laughs> คำคมคำคม เราเอาหัวใจเข้าไปเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเราต้องการอะไรนะ บางคนนี่ กินเหล้ากันซุมื้อได้ นั่งพ่อยามมื้อแลงนี่กินเหล้าและสองผัวเมีย กินไปก็พอเมาได้ที่ก็ด่ากันนะ หลังจากนั้นก็มาดูอุ๋งอิ๋ง อันดับแรกเมียดูก่อน อันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่เขามาบอกแม่นะ FC นี่ อันดับแรกเมียมาดูก่อน ผัวกินเหล้าคนเดียวแล้วทีนี้เมียไม่กินแล้ว ติดอุ๋งอิ๋ง ผัวก็เริ่มสงสัยว่า เฮ้ย เมียกูติดผู้บ่าว ติดผู้ชายบ่วะ มาแอบดูโทรศัพท์ ปรากฏว่ามีแต่อุ๋งอิ๋งทั้งนั้นเลย เขาก็ไปแอบดู แอบดู เขาก็รู้สึกว่า เอ้ย เด็กคนนี้น่าสนใจ ทำไมเมียเขาถึงไปติดตามผู้หญิงคนนี้ทั้งวัน เปลี่ยนพฤติกรรมไปจากที่ต้องมานั่งกินเหล้านำกัน ทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้าง แต่เมียเขาไม่ทะเลาะกับเขาแล้ว เมียเขากลับมีความสุขมากขึ้น ได้เว้าถึงลูกอุ๋งอิ๋งนี่คือมันแฮปปี้ แล้วได้เจอพรรคพวกเพื่อนฝูงในไลฟ์สดของแม่ ในกลุ่มต่างๆ ที่สนับสนุนคำว่าอุ๋งอิ๋ง หลังจากนั้นแฟนเขาก็เซากินเหล้าค่ะ ตามอุ๋งอิ๋งทั้งผัวทั้งเมียเลยตอนนี้นะ เห็นไหมคะ มันไม่ใช่ว่าแม่หญิงเนี่ย ชักแม่น้ำทั้งห้ามายกยอ มันบ่ได้ยกยอเลยค่ะ <laughs> มันมีประสบการณ์ที่เขามาเล่าให้แม่ฟังจริงๆ บางคนนอนป่วยติดเตียง เป็นอัมพฤกษ์ ป่วยติดเตียงนี่ จะตายแลไม่ตายแล หมดอาลัยตายอยากเลย โอ้ย ตัวนี้เราขึ้นมานั่งเลยเด้ค่ะ โอเคล่ะ เขาอาจจะเดินเหินไม่ได้เหมือนเดิม แต่จากที่เขานอนกับที่เขาไม่มีอารมณ์จะลุกขึ้นมานั่งคุยกัน ตอนนี้ลุกขึ้นมานั่งได้ ก็ถือว่าปาฏิหาริย์พอสมควร บางคนก็เป็นอัมพฤกษ์ เอ้า เดิน เขาเรียกว่าเดินเหินไม่สะดวก ต้องใช้ไม้เท้า เดี๋ยวนี้บ่ใช้แล้วค่ะ โอเค ขามันเริ่มมีความสมบูรณ์ขึ้น มืออาจจะมีปัญหานิดหน่อย เขาบอกว่าเขาโอมอุ๋งอิ๋งเนี่ยล่ะ ท่องคาถาอีหล่าว่าซั่น และคาถาอุ๋งอิ๋งนี่มัน แม่ไม่รู้ว่าสำเร็จยังไง แต่สำหรับตัวแม่น่ะ ในการขอให้ขายบ้าน 457/9 นี่ แม่โอมอุ๋งอิ๋งขอให้ขายได้ภายใน 3 วัน 7 วัน มันที่ผ่านมามันยังไม่เห็นผลนะ แม่ก็อะไรที่ใช่ก็ใช่ อะไรที่ทำยังไม่ได้แม่ก็บอกยังไม่ได้นะทุกคนเนาะ แต่ว่า คนอื่นน่ะ เขาสำเร็จทีเนี้ย บางคนเอาเงินมาให้น้อง 100,000 บางคนให้น้อง 20,000 เพราะว่าขายที่ขายทางได้ บางคนนี่ประกาศขายมา 10 ปีแล้ว พอมาท่องคาถาอุ๋งอิ๋งเขาก็ขายได้ อันนี้แม่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือมันสิ่งมหัศจรรย์ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเคสเดียว มันเป็นหลายเคส คนเป็นสิบเป็นร้อย FC นะ ที่มันพีคสุดๆ ก็คือพากันถืกหวยนี่นะ <laughs> ตำลาวตำน้อยในถูกกันตะพึดตะพือ รัฐบาลหยังก็โอ้ย โดยเฉพาะยายไล ลูกกรรชัยนี่ ผู้เพิ่นทำอะไรให้น้องซุมื้อซุมื้อนี่ คนนี้ไม่ต้องพูดถึง งวดที่ผ่านมานี่ ห่วย ถึงตำลาวตำไทย ลาวสิได้เป็นล้านพุ้นบอก โอ้ย ลาวกรี๊ด นี่แหละ ก็มันขึ้นอยู่กับการมองเห็นหรือยังไงแม่ก็ไม่รู้ แม่หญิงก็ว่าแม่หญิงก็ศรัทธาเชื่อมั่นในตัวน้องอยู่ แต่เรื่องบ้านนี่ยังขายไม่ได้ แต่ว่าหลายคนที่เพิ่นโอมอุ๋งอิ๋ง บางคนก็เบิดหนี้เบิดสิน งวดที่ผ่านมา คนนั้นอยู่สารคาม เขาไม่เคยซื้อหวยเยอะ เขาบอก งวดนี้ลาวซื้อ ลาวถืกได้ 70,000 กว่า ลาวสิทำมาลัยให้อีหล่าวันที่ 21 อันนี้เขาก็บอกเขาท่องคาถาอีหล่าแล้วเขาก็ซื้อตัวเลขเกี่ยวกับน้อง นางไปอยู่ญี่ปุ่น ขึ้นลาวอีก โอ้โห นางไปวันที่ 4 เดือน 9 แล้วมันขึ้นหวยใหญ่นะ แล้วกลับวันที่ 11 มันก็มาขึ้นลาวอีก 1157 โอ้ย มันตัวเลขเกี่ยวกับเพิ่นทั้งนั้น และวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นอะไรคะ น้องชี้ไปที่เลขอะไร 1728 อะไร 2782 อะไรนะ 2782 ใช่ไหมลูก หรือเปล่า ก็ออก 82 ไหม เอา ไผบ่เชื่อก็บ่รู้สิเว้าจั่งใดนำเด้อ คือชีวิตพวกเราเปลี่ยนไปเพราะคำว่าลูกอุ๋งอิ๋ง ในหลายๆ เรื่องที่พวกเราสัมผัสและพวกเราได้พบได้เจอกัน เหมือนแม่นะ แม่เคย แต่แม่ได้เกี่ยวกับยอดผู้ติดตาม <laughs> แม่เชื่อว่านะ ผู้ติดตามนี่ โอ้ แม่ก็บ่คิดว่ามันขึ้นบึ้ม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  มายังไงก็ไม่รู้ 200,000 แม่งงงง โอ้ แม่ก็ว่า ก็สิว่าบารมีอีหล่านี่แหละ ครูบาอาจารย์นี่แหละ ซอยกัน FC ทุกท่านเลยเนาะ นะคะ แล้วก็ ส่วนว่าวันนี้ที่น้องไปตลาด เขาเรียกอะไร ตลาดนาริตะเหรอ ที่โตเกียวป่ะ ใช่ไหมลูก แม่ก็จำบ่ค่อยได้เว้ย มันเอิ้นยาก ประเทศญี่ปุ่นนี่ ไปหม่องใดก็คนเต็มหม่องนั้น ตอนนี้ หันว่า คืนนี้น้องวันนี้มีงานสองรอบตอนกลางเว้นกับตอนกลางคืน หันว่า นับทิปบ่หวาดบ่ไหวแล้วอีหลาตอนนี้นะ นับทิปสนั่นหวั่นไหวเลยจักว่าตัวใดเป็นตัวใดไม่รวมกับค่าตัวนะจ๊ะทั้งพ่อทั้งลูก นับทิปกันนี่บ่หวาดบ่ไหวแล้วตอนนี้ทิปเต็มล้นมีแต่คนหยิบยื่นให้เพิ่นเขาฮัก คิดว่า อยู่เมืองไทย ก็ว่าก็บ่แปลกใจเนาะเพราะว่าพวกเราก็ติดตามน้องปีกว่าไปหมองใดกับ FC เต็มรอจับมือคิดว่าแต่เป็นแต่เมืองไทยไหมญี่ปุ่นก็เป็นนักกว่าเฮาอีก ญี่ปุ่นนี่โว้ยมาเต็มเลยแต่ละคนนี่ให้ทิปลายทิปลายทิปลายตอนมือขึ้นรู้สึกว่าพ่อเพิ่นสิแซงแล้วล่ะ <laughs> พ่อเพิ่นได้ทิปหลายกว่าลูกจ้า แต่ว่าลูกก็บอกว่า แต่ว่าพ่อก็ต้องแบ่งหลาได้ล่ะว่ะ <laughs> นะคะนี่ก็คือ คลิปนี้แม่อยากจะบอกว่าชีวิตพวกเราเปลี่ยนไปเพราะอุ๋งอิ๋งจริงๆแม่ทุกวันนี้ ขนาดคนในสุราษฎร์ยิงกันตายน่ะแม่ยังไม่รู้เรื่องเลย มัวแต่อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอยู่นั่นน่ะ มาฮู้ว่าเขาเผาแล้วนะ คิดว่าเขาตายธรรมดาเอาเขาถูกยิงลงข่าวหน้าหนึ่งพุ่นน่ะ ร้านเป็ดกับร้านผัดไทยน่ะ อุ๋งอิ๋งมันสะกดแม่จนแบบแม่ไม่รู้ว่ามันมีข่าวอะไรอยู่ในสุราษฎร์ <laughs> อุ๋งอิ๋งทำให้ชีวิตการดำเนินชีวิตพวกเราเปลี่ยนไปจริงๆบางคนเนี่ย 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็นอนแล้วบางคนเขาทำงานบริษัท ทำงานโรงงานเขาก็ต้องรีบตื่น7 โมง 8 โมง เดี๋ยวนี้เขานอนตี 1ตี 2มาตื่น8 โมงไม่รู้เขาเอาพลังมาจากไหนเขาเป็นเช่นนี้มาเป็นปีแล้วนะทุกคนตั้งแต่มาติดตามอีหลานี่แต่ละคนนี่เปลี่ยนไปหมดเลยการดำเนินชีวิตเปลี่ยนหมด เหมือนแต่ก่อนมาดูคลิปช่องแม่ดูดูดูเดี๋ยวนี้นะแม่ไปก็เริ่มมากดไลค์ให้แม่ซื้อดอกไปหาอีหลา มีอิทธิพลมากอุ๋งอิ๋งคือศิลปินที่ทรงอิทธิพล ต่อ FC อันดับหนึ่ง ทำให้การดำเนินชีวิตของพวกเราเปลี่ยนไปมากๆโอเคทุกคนแม่ขออนุญาตกินตำหมักหุ่งก่อนเด้อค่ะบัดที่นี้ <laughs> ตำใส่มะกอกคุณได คือแม่น่ะอยากกินแบบว่า เช็ดปากก่อน รอลูกกบมาก็มันก็ไม่มาง่ายเอากระดาษทิชชู่ออกมาอีกด้วยนะลูก จ้าว่าเฮ็ดหยังได้เข้าไปในห้องนี่โอ้ย เช็ดปากก่อนทุกคนเลย ถ้านางได้อยู่ในถ้ำนะนางจะมีความสุขมากลูกกบ เอาส่ำนี้แหละ บ่ต้องกินหลาย มันสิอ้วน เดี๋ยวมันจะอ้วน กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ มากินส้มตำด้วยกันลูกมา รสชาติแบบนี้เคยกินตอนเด็กๆ ตำบักหุ่ง ใส่ปลาแดก ใส่มะกอก เหมือนบางคนลูกเขาตายอ่ะ แล้วว่า เบิ่งแต่อุ๋งอิ๋งแล้วก็มีความสุขแล้ว แล้วว่า อยู่คนเดียวแล้วว่า ลูกก็ตายปีที่แล้วแล้วว่า อายุ 64 ปีไหม กินกับตำบักหุ่งแซ่บคือเก่า แม่ไม่คิดว่า FC ทางญี่ปุ่นเขาสิฮักอีหล่ามากขนาดนี้ ไม่คิดว่าคนไทยอีสานบ้านเฮาจะไปอยู่ญี่ปุ่นเยอะขนาดนี้ แมงแคงยังอยู่เด้อ ข้าวเหนียวคุยตำบักหุ่งสุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย แต่ละวัน ถ้าไม่พูดถึงอุ๋งอิ๋งนะ แม่ว่าเชย FC อย่างพวกเรา แล้วทางญี่ปุ่นเขาก็ไลฟ์สดให้ดู โอ้ย น่ารักมาก FC คือแฮปปี้มาก ถ้าบอสทำกลุ่มปิดกลุ่มเปิดได้เยอะ <laughs> ถ้าบอสเพิ่นขายบัตรกลุ่มปิดกลุ่มเปิดแบบนี้ครับ แต่นั่นแหละแกก็ไม่รู้ว่า ระบบ อินเทอร์เน็ตมันจะเสถียรไหม ถ้าสมมติว่าทำเป็นกลุ่มปิดกลุ่มเปิดแล้วระบบอินเทอร์เน็ตมันไม่เสถียรเนี่ยมันก็งานเข้าอีก เราเชื่อว่าแกน่าจะได้ประสบการณ์ด้วย รอบต่อไปเนี่ย ร้านมุมปากเปิดสาขาสองที่ อะไร อะไรของ ลืมแล้วอ่ะ เมืองอะไรโฮกาวะอะไรวะ ไม่งั้นก็บอสน่าจะทำกลุ่มปิด เพราะว่า เขาคิดฮอดอีหล่า FC อยากเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ยังไงเขาก็ยอมทุกคน ยอมจ่าย FC นี่แม่ยอมใจ แม่เห็นแล้วพลัง FC ที่ฮักลุงอุ๋งอิ๋งนี่ โอ้ มหาศาล เขายอมทุกอย่าง บางคนนี่ ไม่รวยนะ แต่ว่า บางคนเอาเงินค่าก๋วยเตี๋ยว โอนให้น้อง นี่คือความรักที่ FC มีให้อีหล่า แต่แม่ก็เชื่อว่า คนกลุ่มนี้ก็ไม่ขาดทุนหรอก ยังไงเขาก็มีโชค โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ